เมื่อวานนี้นะฮะมีคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ย พูดถึงหรือแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องที่มันกำลังเป็นประเด็นเป็นกระแสที่ร้อนแรงอยู่ในสังคมของประเทศชาติเราในตอนนี้นะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องไหนไปเสียไม่ได้นะก็เรื่องของเครื่องแบบ <laughs> นะก็ แหมจริงอะ ไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะนะผมว่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเรื่องที่เป็นกระแสสังคมเอาเป็นว่า ใครอยากจะทำอะไรใครใครทำอะไรใครสะดวกแบบไหน ก็เอาที่สะดวกก็เอาที่สบายใจนะอยากจะใส่ก็ใส่ ไม่อยากใส่ก็ ไม่ต้องไปเรียน <laughs> ก็เท่านั้นเองนะฮะไม่อยากใส่ถ้าเขาอยากจะให้ใส่มันขัดกันก็ต้องไปดูกันนะครับ ที่แน่ๆเนี่ยสมัยผมเด็กๆจะใส่ไม่ใส่ก็เหมือนกันคือไม่ตั้งใจเรียนนะครับส่วนความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเป็นนิรันดร์อยู่แล้วนะครับมันเกิดขึ้นตามยุคสมัย ผมก็ไม่ได้ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็เข้าใจนะว่า โลกเนี่ยมันหมุนรอบตัวเองทุกวัน มันโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับทุกอย่าง มันก็จะเปลี่ยนแปลง เรื่องของ การใส่ชุดนักเรียนวันหนึ่งมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ ถ้ามาเปลี่ยนถ้ามาต่อต้านถ้ามาไม่ใส่ชุดนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ย กูไม่ยอมไอ้สัตว์นะฮะคืออยากจะเปลี่ยนแปลงชุดนักเรียนอยากจะไม่ใส่อยากจะใส่ชุดไพรเวทอยากจะทำสีผมอยากจะทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเลยนะฮะเรื่องของพวกมึงเอาที่สะดวกแต่ห้ามแตะต้องชุดนักศึกษา นะครับดูปากอีกครั้งหนึ่งอยากจะทำแมวน้ำอะไรทำไปอยากจะเปลี่ยนอะไรเอาที่สะดวกผมไม่เกี่ยวแต่ขอความกรุณา อย่าแตะต้อง ชุดนักศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดนักศึกษาหญิงอีสัตว์ ห้ามยุ่ง <laughs> เพราะว่านี่แหละนะครับนี่แหละคือทีเด็ดของ บ้านเรา นะเขามีการสำรวจบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ มหาวิทยาลัยไหนในโลก ที่ยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่บ้างโอ้โหผมก็ดูหนังมาเยอะนะ หนังฝรั่งเขาก็ไม่ใส่ หนังจีนเขาก็ไม่ค่อยใส่หนังญี่ปุ่นหนังเกาหลี ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะฮะแต่ของไทยเนี่ย จริงๆก็ หลายที่เขาก็ไม่ได้บังคับว่าต้องใส่ทุกวันหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ ผมมั่นใจว่ามันจำเป็นต้องมีไว้นะฮะชุดนักศึกษาหญิงจำเป็นต้องมีไว้เพราะว่ามันได้อารมณ์และก็ความรู้สึกอย่างจงหนักเลยทีเดียว <laughs> ใครเปลี่ยนนะใครมาบอกเฮ้ยไม่ใส่ชุดนักศึกษา เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวลงถนนแม่งเลยเดี๋ยวประท้วงแม่งเลยนะยังไงชุดนักศึกษาต้องมีไว้ฮะ นะเพราะว่ามันได้อารมณ์และความรู้สึก <laughs> ล่าสุดนะฮะ ดาบิด เด เคอา เป็นเรื่องขึ้นมาอีกแล้ว คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศรายชื่อผู้เล่นนะครับ ประกาศขุนพลประจันบาน ในฤดูกาล 2023-2024 ปรากฏว่าไม่มีชื่อนายทวาร อย่างดาบิด เด เคอา ถามว่าอ้าวแล้วทำไมแมนยูไม่ประกาศรายชื่อแล้วไม่ใส่ชื่อของดาบิด เด เคอาไป คำตอบก็คือถึงตอนนี้นะครับกลางเดือน มิถุนายนเข้าไปแล้ว นายทวาร สัญชาติสเปนผู้นี้ ยังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่กับปีศาจแดง สัญญาที่มีอยู่ณปัจจุบันจะหมดลงครับวันที่3มิถุนายนที่จะถึงนี้ ถ้าไม่มีการต่อสัญญานะครับไม่มีการจดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ หลังวันที่30มิถุนายน ดาบิด เด เคอาจะเป็นผู้เล่น free agent หรือผู้เล่นที่ไม่มีค่าตัวสามารถย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ได้สามารถไปเซ็นสัญญากับทีมไหนก็ได้ในโลกนี้และดาวอังคารนะครับ ในเมื่อยังไม่ได้ต่อสัญญานะฮะทางสโมสรปีศาจแดงก็เลยไม่ได้ใส่ชื่อของดาบิด เด เคอาเอาไว้นะครับ สัญญาเดิมของพี่เดฟเนี่ยนะผมเรียกเขา อย่างเคารพนับถือนะครับเพราะเราอยู่กับแมนยูมาตั้งแต่ปี 2011 เลยทีเดียว นะครับสัญญาเดิมของพี่เดฟนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ ถือว่าสูงที่สุด น่าจะณปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับหลังจากที่พี่โดออกไป นะน่าจะสูงที่สุดแม่1ก็2อะนะครับ พอหมดสัญญาพอสัญญาหมดกำลังจะหมดนะครับ ด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยทีท่าของเอริกเทนฮาก ที่ต้องการจะ หาผู้รักษาประตูคนใหม่ที่สามารถใช้เท้าออกบอลได้ดีกว่าดาบิด เด เคอาเนี่ยคือมันแสดงทีท่านะครับทั้ง ผู้จัดการทีมทั้งเรื่องของแฟนบอลเนี่ย ก็เอาเป็นว่า เด เคอา เขารู้ๆกันอยู่นะว่าโอเคถึงแม้ว่าตัวเอง จะเป็นนายทวารที่รักษาคลีนชีทให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรฤดูกาลล่าสุดก็ได้ถุงมือทองคำจากการทำคลีนชีทมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยเขาคงรู้ตัวแหละว่า ในฟุตบอลสมัยใหม่ มันมีความจำเป็นนะครับที่ผู้รักษาประตูเนี่ยต้องออกมาใช้เท้าวางบอลจ่ายบอลออกมาเซตเกมออกมาสร้างเกมออกมาต่อบอลกับเพื่อนร่วมทีมออกมาเป็น sweeper นะครับซึ่งดาวิด เด เคอาเนี่ย ออกบอลด้วยเท้าเนี่ยไม่แม่นนะโดยเฉพาะยิ่งบอลยาวเนี่ย มันพลาดเป้าบ่อยพอพลาดเป้าปุ๊บมันเหมือนไปเตะอัดกำแพงคู่แข่งเขาก็บอลก็เด้งกลับมาคู่แข่งเขาก็ด่าหน้าบุกเข้ามาใส่นะครับถ้าคุณ วางบอลยาวด้วยเท้าได้แม่นยำเนี่ยทีมของคุณก็สามารถที่จะเล่นต่อได้มันก็ไม่ต้องเป็นตั้งเกมรับนะฉะนั้นเนี่ย DKR ต่อให้มีความสำคัญต่อให้ ทุกคนรู้ว่าอยู่แมนยูมานานนานกว่าปีเตอร์ชไมเคิลนานกว่าเอ็ดวินวันเดอร์ซานะครับนานกว่าเล็กสเตปนี่อะไรแบบเนี้ย แต่ ทุกคนรู้เช่นกันว่าเอริก เทนฮาก กำลังมองหา ผู้รักษาประตูคนใหม่ที่สามารถใช้เท้าได้ดีกว่านี้ DKR นะครับโดนลดเงินค่าเหนื่อยแน่ๆเพราะว่า อยู่กับทีมมานานอายุมากขึ้นเรื่อยๆก็ตามนโยบายฮะถ้าเกิน30ค่าตัวมันก็ต้องลดลงนะครับตามสภาพตามอายุ ก็ดูเหมือนกับว่าไม่พอใจ สัญญาฉบับใหม่ที่แมนยูยื่นให้แมนยูยื่นให้นะฮะยื่นให้พิจารณาเพียงแต่ว่าขอลดเงินเดือนขอลดค่าเหนื่อย ซึ่ง DKR เขามีสิทธิ์นะครับพิจารณามีสิทธิ์ที่จะเอาหรือไม่เอาไม่พอใจก็ต่อรองกันไปเพียงแต่ว่าตอนนี้เวลามัน ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะมันเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์นะสัญญาของ DKR ก็จะหมดก็จะเป็นผู้เล่น ค่าตัวฟรีแมนยูก็ถ้ามองในแง่นี้นะปล่อย DKR ไปไม่ได้ค่าตัวแต่ว่ามันก็ลดค่าเหนื่อยได้เนี่ยสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์เลยทีเดียวแล้วก็ต้องไปมองหา ผู้รักษาประตูคนใหม่ที่มันเหมาะสมกับ ฟุตบอลสมัยใหม่มากกว่า ดาบิด เดเคอาส่วน DKR นะครับ ถึงตอนนี้ก็สโมสรอื่นเขาก็ยังดูทีท่าอยู่เพราะว่า ไม่ต้องคิดมากอะ่ะพอตัวเองเป็นผู้เล่น free agent น่ะ เชื่อเถอะ นะครับต่อให้ ไม่เหมาะกับฟุตบอลสมัยใหม่ที่มันจำเป็นต้องใช้เท้าเล่นบอลแต่ด้วยความเหนียวแน่นหนึบนะครับด้วยการ พุ่งเซฟช็อตมหัศจรรย์ของดาบิด เดเคอาผมมองว่า มันยังมีทีมใหญ่ๆนะครับที่ต้องการตัว นายประตูผู้นี้อยู่ หรือถ้ามันไม่มีทีมใหญ่ๆมันก็คงต้องมีทีมระดับกลางหรือทีมในประเทศตัวเองในลาลีกาของสเปนบ้างแหละ ที่ต้องการนายทวารผู้นี้อยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีใครเอา เขาบอกว่าเฮ้ยเหนียวก็จริงแต่ไม่เหมาะกับฟุตบอลสมัยใหม่ที่มันต้องใช้เท้าเล่น ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวไปอยู่ซาอุกับพี่โดก็ได้หรือไปอยู่เมกากับพี่เบคนะที่เพิ่งซื้อที่เพิ่งกระชากตัวเรียวเนลเมสซี่ไปก็ได้ไปอยู่ไมอามี่อะไรก็ว่าไปเชื่อเถอะนะครับ นะเนี่ยแหละนี่คือการเปลี่ยนแปลง ผู้รักษาประตูอย่างดาบิด เดเคอาเฝ้าเสาให้แมนยูมาเนี่ย10 กว่าปีนะฮะ12 ปีถึงเวลามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้แต่อย่าเปลี่ยนชุดนักศึกษาครับไอ้สัตว์